หลอนทุกคืน
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่แมน คนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ในซอยแห่งหนึ่งในย่านบางเขน ที่ปกติจะรับส่งนักเรียนและคนทำงานตอนเช้า แต่ช่วงค่ำๆมักจะเงียบ ยกเว้นตรงหัวมุมซอยที่พี่แมนบอกว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยังยืนรออยู่ตรงนั้นทุกคืน พี่แมนเล่าว่า ทุกคืนเวลาประมาณ 1 ทุ่ม เขาจะขับวินกลับมาที่วินต้นซอยหลังจากไปส่งลูกค้า แต่สิ่งที่เจอประจำคือ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหัวมุมถนน แต่งชุดนักเรียนม.ปลาย ผมยาว มัดเปียสองข้าง ยืนก้มหน้าถือกระเป๋านักเรียนแน่น ตอนแรกพี่แมนคิดว่าเป็นลูกของใคร หรืออาจมีปัญหากับครอบครัว เลยจอดถาม หนู รอใครอยู่เหรอ แต่เด็กผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ แล้วตอบว่า หนูรอพ่อค่ะ พ่อบอกจะมารับ พี่แมนพยักหน้า แล้วก็ขับรถออกไป แต่สิ่งที่แปลกคือ วันถัดมา เธอก็ยังยืนอยู่ที่เดิม และวันถัดๆไปก็เหมือนเดิม ไม่ใช่แค่พี่แมนที่เห็น วินอีกสองคนก็เล่าเหมือนกันว่า เคยเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนรออยู่ตรงนั้น บางคนบอกว่าเคยขับผ่านตอนดึกๆ แล้วเห็นเธอยืนร้องไห้คนเดียว เรื่องนี้เริ่มลือกันในวิน จนพี่แมนเริ่มสงสัยจริงๆ เลยไปถามแม่ค้าหน้าปากซอยว่า ป้าครับ ตรงหัวมุมนั้นเคยมีเด็กมายืนรอพ่อทุกคืนไหมครับ แม่ค้าหน้าเสียเล็กน้อยก่อนตอบเบาๆว่า โอ๊ย อย่าไปยุ่งเลยลูก เขาเสียไปนานแล้ว โดนรถชนตรงนั้น ตอนนั้นพ่อแม่ทะเลาะกัน เด็กหนีออกจากบ้านมารอพ่อ แต่พ่อไม่เคยมา แล้วเด็กก็ถูกรถชนที่ยืนรออยู่ตรงนั้นจริงๆ พี่แมนบอกว่าเขารู้สึกผิดเล็กๆ ที่เคยขับรถผ่านโดยไม่ใส่ใจ คืนหนึ่งเขาเลยเอาน้ำเปล่าและพวงมาลัยไปวางไว้ตรงหัวมุม หนูไม่ต้องรอแล้วนะ พ่อคงไม่มา แต่หนูไปได้แล้วลูก เขาวางของไว้แล้วกลับมาที่วิน แต่พอขับผ่านตรงหัวมุมนั้นอีกครั้งตอนเที่ยงคืน เขาเห็นเด็กคนนั้นยืนอยู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้เธอหันมายิ้มให้ แล้วเธอก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้า ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครเห็นเธออีกเลย บางครั้งคนเราที่คิดว่าหลงทาง อาจไม่ได้หลง เขาแค่ยังรอใครบางคนอยู่ แม้จะไม่มีวันได้เจอกันอีกแล้ว
จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่อง เธอยังรออยู่ตรงนั้นทั้งที่จากไปแล้ว หากคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ